แล้วก็เป็นโคลนหน่อยๆสีดำแล้วก็อ่าเป็น
อ่า
เป็นน้ำด้วยมันจะมาแค่นั้น
อ่าอันนี้ ประเด็นที่เราต้องคิดก็คือถ้าเกิดเราจะเอาตรงนี้ก่อนนะว่าจะย้ายหรือไม่ย้าย เราย้ายแค่ไหน นะฮะ คือถ้าถ้าถ้าจะมองว่าย้ายหรือไม่ย้ายเนี่ยอันดับที่หนึ่งก่อน ไอ้มวลที่มันเหลืออยู่เนี่ยไอ้ที่มันกองตรงเนี้ย มันมีโอกาสที่ถ้าฝนตกหนักๆเนี่ยมันจะมาอีกไหม อย่างที่หนึ่งสมมุติฝนตกหนักมากกว่าวันนั้น มันมาแน่ ไอ้ดินที่ถล่มมาส่วนใหญ่เนี่ย มันมากองอยู่ตรงตีน slope โจเห็นนี่ไหม คือมันไหลลงมาใช่ไหม เอ่ออันอันนี้คือวงกลมเนี่ยคือจุดที่เสียหายนี่คือวงกลมจุดที่เสียหายนะอันนี้คือภูเขาอ่าใช่ แต่เนี้ย ไอ้เหลืองๆเนี่ยคือดินที่ไหลลงมาใช้เวลาสิบนาที นะฮะแต่ว่าจากที่ จำลองล่าสุดเนี่ยมันพบว่ามันมากองอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็รีดน้ำออกมาดังนั้นมันก็จะมีทั้งไม้
จุดจุดที่กองก็คือประมาณจุดนี้ครับ
อ่าใช่ถ้าตามโมเดลเลย นะฮะดังนั้นเนี่ย อันที่หนึ่งคืออ่ะถ้าจะย้ายเนี่ยก็ต้องย้ายอาจจะต้องย้ายเฉพาะกลุ่มนี้สมมุติว่าจะต้องย้ายนะ หรืออันที่สองถ้าเอาแบบที่น้ำปาด น้ำปาดอุตรดิตถ์นะตอนประมาณปีสี่เก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งอะไรประมาณนั้นสี่เก้ามันมีรอบหนึ่งนะฮะ เขาก็ทำวิธีเบี่ยงออก นะหรือคือเอาเอากำแพงหินใหญ่ๆเนี่ยมาตั้ง เพื่อที่จะเพื่อที่จะ กันไอ้ที่มันลงมาแล้วเนี่ยไม่ให้มันไหลต่อถึงแม้มันจะเร็วมันจะสั้นก็ต้องเตือนภัย นะฮะ แต่นี้ระบบเตือนภัยของเราของกรม
กรมตอนนี้ที่วางไว้ตอนนี้เราจะมีงบงบงบกลางแต่ว่ามันอยู่ในตำบลแม่สุดแต่ว่าไม่ได้อยู่พื้นที่นี้ค่ะแต่ว่างบกลางนี้น่าจะเปลี่ยนมาได้แต่หกเก้าเรามีงบยุทธศาสตร์ตัวหนึ่ง
ในใน ในหมู่บ้านมีเครื่องวัดน้ำฝนไหมตอนนี้
ไม่มี
มีกระบอกวัดไหม
มีอยู่ที่นากลางเนาะ
คุณผู้ชมครับผมลงพื้นที่ กับทางกรมทรัพยากรธรณี แล้วก็หลายหน่วยงานของเชียงใหม่นะครับแล้วก็หน่วยงานเกี่ยวข้องนี้ก็ ไปดูตรงจุดที่ จะย้ายชาวบ้านนะครับออกจากหมู่บ้านนะครับที่เป็นจุดที่เสี่ยงครับเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปดูจุดครับ บ้านพี่เสี่ยงไหม
นี้กรมโยธาเขารอข้อสรุปจากเราว่า
ครับ
จำนวนกี่หลังใช้พื้นที่ตรงไหนแล้วเขาจะลงมาปรับ ทำวางผังให้
อีกอีกอันหนึ่งกรม
ตรงบริเวณจุดที่
น้ำมาทางนี้
น้ำหลากมา อันนี้ทางกรมชลประทานกำลัง อันนี้ทำทำอะไรอยู่ครับอันนี้อันนี้คืออะไรนะฮะ
อ๋อกั้นดินสไลด์ครับ
การดินสไลด์เนาะ
ครับผม
อันนี้ทำอันนี้แกเบียนเนาะใส่หิน
นู้นแล้วถ้ามันไหลมาอีกมันก็จะเข้าหมู่บ้านฝั่งนั้น
อ๋อตรง ตรงนี้ไงที่เขาบอกว่าจะต้องขุดมาใช่ไหมแล้วเดี๋ยวจะต้องมาเจอตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ ที่ว่ามันไหลลงมาสองฝั่งแล้วก็มารวมกันตรงนี้ข้างล่าง
เออ
แต่ว่าแล้วตอนนี้กลายเป็น slope อีกก็เลยเหลือแค่น้ำไป
ครับ เนี่ยโชคดีนะว่า มันเป็นตะกอนแบบนี้แล้วมันไม่เยอะ
อืม ใช่
นะลงมาแล้วมากอง กวาดไซส์
ก็จะ ใช่ค่ะก่อสร้าง
กวาดไซส์หมดเลยอืม
ถ้าสมมติว่าทำเขื่อนตรงนี้ได้
ใช่ใช่
ดักตะกอนไว้แล้วเหลือแค่น้ำลง
ทำดักได้ส่วนหนึ่ง
ใช่
มันคมมันมันคมคมจัดอะนะ คมจนว่ามันน่าจะเป็นถมนะ เอออาจจะเป็นถางหน้าดินเก่าอะแล้วก็เอาดินแดงมาถมเนี่ย อืม
ค่ะได้ค่ะ
ครับ
น้ำเข้ามา
แล้วตอนนี้เรานอนตรงไหนกันอ่ะ
ตรงนี้วันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เออ
แต่ว่าตรงนี้เพราะว่ามันร้าวแล้วก็มันแตก ตรงนั้นเหมือนมันก็ทรุดลงนิดนึงอะค่ะ
ต้องเอาดินมาเติมข้างในอ่ะหรือหินมาอัดเข้ามาข้างใน
ค่ะ
เพราะมันยุบลงไงมันยุบลงใช่ไหมเออ
ค่ะเพราะว่าตรงนี้มันแตกแล้วก็มันก็ยุบลง
ขั้นระหว่างเนี่ยนะ
หมวกมันขึ้น
อันนี้เป็นร่องมัน
สภาพหมู่บ้าน
อ่า
จะมีน้องมอเราใครไปยัยเหรอ
知道了，你这边没都喊呢。
ไม่มา ซ่อมสร้างว่าพอจะทำคลองเนี่ย
เนี่ย ถ้าเราทำคลองปุ๊บมันจะต้องมีที่เพิ่มขึ้น
อ่า
ปัญหาของหนูก็คือตอนนี้ยอดก็ไม่นิ่ง แล้วชลประทานก็ต้องมาวางผังให้หนูว่า จะใช้พื้นที่เท่าไหร่เนี่ยคือที่เราสำรวจกับที่มันจะเพิ่มขึ้นยังไม่ได้
วันนี้ยังไม่ได้พรุ่งนี้ก็ยังไม่ได้เพราะว่ามันต้องให้ทางวิศวกรเข้ามาคำนวณ
ใช่
นะฮะแต่ว่าอย่างน้อยอันดับแรกก่อนเนาะเฉพาะที่เดือดร้อนอ่ะ อ่าอันนี้มันชัดอยู่แล้วเฉพาะที่เดือดร้อนเนี่ยก็วางแผนได้เลย แนวคิดแนวคิดผมนะก็วางแผนเลยนะฮะแต่คนอื่นที่อาจจะต้องขยาย
ค่ะ
นะฮะคลองเนี่ยไปเนี่ยก็อาจจะต้องว่ากันนะครับ
ก็คือสิบหลังแรกเนี่ยดำเนินการได้เลย
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
อ่า ส่วนสองฝั่งคลองนี้ รอเขาออกแบบมาก่อนว่า
สวัสดีครับ
จากพื้นที่ตรงนี้จากพื้นที่ตรงนี้ จะต้องย้ายออกอีกกี่หลัง
ด้วยอีกที
ที่เราจะเอาชาวบ้านเนี่ย ใครจะไปใช่ครับ
ประชุมก่อน
ทีนี้มันไม่ใช่แค่คลองนี้นะคลองคลองนู้นด้วยนะ
ใช่ครับสองคลอง
ฝั่งสองฝั่งไง
สองฝั่ง
ลูกแก่ค่ะสี่ร้อยล้านปี นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสไลด์ ก็ควอตไซต์มันแข็งไงพอมันเห็นเป็นก้อนกรวดที่เหลือในห้วยมันก็เลยเห็นเป็นควอตไซต์เยอะเพราะว่าพวกนี้มันทนสุด
ครับ อันอื่นนี่ไปกับน้ำหมดเลย
คือ คือภูเขาเนี่ยยอด
สามสามแล้วก็ ไหลลงมาแล้วก็ โคลนตรงนี้เป็นโคลนฝั่งนี้เป็นโคลนก็
คุณฝนเห็นไอ้ทางน้ำที่เป็นลำธารน่ะมันมันไหลลงมาหมดเลยเนาะ
มันมันถล่มจากตรงข้างบนนะคะ
เฉพาะที่มันลาดชัน
ใช่ค่ะ
แต่พอนี้มันก็มาตามร่องน้ำหน่อย
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นด้านบริเวณเนี่ยที่ขวางทางน้ำอยู่ คือด้านนี้แบบนี้ แล้วร่องที่ว่ามันถล่มเยอะสุดก็คือร่องนี้
คือ มันกำเราจะบอกว่ามันคือดินถล่ม
อย่างเดียว
อย่างรุนแรงไม่ใช่ หลักก็คือน้ำน่าจะเยอะกว่าดินนะแล้วลักษณะดินลักษณะหินเนี่ย มันเป็นไม่ใช่ลักษณะที่จะพัดพาไปได้ไกล นะดังนั้นเนี่ยมันก็ถล่มแล้วมันก็มากองอยู่ตรงบริเวณตีนเขาเป็นหลัก แล้วที่เหลือก็เป็นน้ำ แล้วก็น้ำก็พาพวกไม้พวกซุงไปด้วย
อืม
ที่เนี่ยเป็นลักษณะหินแปร ผสมกับหินตะกอน นะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีขนาดที่มันเล็กมาก นะฮะคือมันหล่นลงมาเป็นก้อนๆแล้วมันก็มากองเสร็จปุ๊บเนี่ยที่เหลือก็จะเป็นน้ำไหลออกไป นะครับ ดังนั้นเนี่ยความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยในลักษณะพื้นที่เนี่ยจึงเป็นลักษณะความเสียหายจากน้ำหลาก
ครับ
ครับแล้วก็มาบวกดินแต่อาจจะเป็นดินเป็นเปอร์เซ็นต์น้อย ถ้าเราจะให้เปรียบเทียบกันง่ายๆนะฮะเช่นเราเปรียบเทียบกับแม่สาย แม่สายนั่นคือชัดเจนนะคือดินโคลน แล้วก็น้ำนะแต่ว่าน้ำหนักก็จะไปทางดินโคลนจะเยอะ
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ที่เนี้ยน้ำหนักจะมาทางน้ำเนื่องจากว่าวัสดุต้นทางเนี่ยเป็นพวกหินพวกกรวด นะฮะคือเป็นเป็นหินภูเขานั่นแหละแต่ว่าพอมันพังทลายลงมากลายเป็นก้อนหินเป็นกรวดเป็นทรายนะฮะดังนั้นเนี่ยมันก็พัดพาไปได้ไม่ไกลซึ่งเป็นเรื่องโชคดีมากเพราะถ้าเกิดว่าดินโคลนหรือหินพวกนี้ มันไปได้ไกลนะฮะแล้วมันมีพลังแรงกว่านี้นะครับ ความเสียหายจะเยอะกว่านี้เยอะ
อืม
นะฮะซึ่งยกตัวอย่างเช่นบางที่เนี่ย ภูเขาที่เนี่ยสูงประมาณสามร้อยเมตรนะครับ แต่ถ้าเกิด
ไม่ได้สูงมาก
อ่าก็ก็ถือว่าไม่ได้เตี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้สูงมากๆถ้าเทียบกับพื้นที่อื่นนะฮะซึ่งอาจจะสูงสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย ห้าร้อย
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยถ้าลักษณะหินแบบเดียวกันไหลลงมาเนี่ยมันจะไปได้ไกล แล้วก็มีพลังทำลายล้างได้มากกว่านี้นะจะต้องกังวลต่อก็คืออะไร มวลดินที่กองอยู่ข้างล่างเนี่ย นะฮะบริเวณตีนเขาหรือบริเวณร่องที่มันเกิดการเสียหาย
ครับ
มันไม่ได้หยุดแค่นั้นครับคือมันอาจวันนี้ฝนไม่ตกมันอาจจะหยุด นะฮะแต่ว่าถ้ามีการตกมาอีกหรือมีฝนมากกว่าเดิมเนี่ย ไอ้วัสดุหรือเศษซากพวกนี้มันอาจจะเคลื่อนที่ ไปเรื่อยๆนะฮะถ้าแรงกว่าก็อาจจะพังมาอีก
ครับ
นะครับนะฮะก็ก็จะต้อง ดำเนินการนะฮะดำเนินการจัดการนะฮะซึ่งการจัดการเท่าที่คิดไว้ตอนนี้เนี่ยในเชิงวิชาการนะครับ นะเราในเมื่อมันเห็นแล้วล่ะว่าตรงไหนคือร่องของการที่จะไหล นะฮะถ้าเราอำนวยความสะดวกให้เขา ร่องน้ำธรรมชาติเดิม หรือร่องน้ำธรรมชาติร่องน้ำที่ถูกเปิดจากการไหลเนี่ยนะฮะ เราก็ทำเป็นคลอง นะครับนะฮะเพื่อที่จะอำนวยให้กับน้ำหรือโคลนในอนาคตหรือหินในอนาคตเนี่ยมันไหลไป แต่อาจจะต้องมีการทำฝายเป็น step step เพื่อที่จะดักตะกอนเอาไว้เป็นขั้นๆนะฮะไม่งั้นแล้วพอเราทำเป็นร่องเป็นคลองไปเนี่ยเดี๋ยวถ้ามันไหลมาจากตะกอนเดิมที่มันถล่มมานะฮะมันก็อาจจะมาเต็มคลองต้องมานั่งลอกกัน อาจจะต้องทำเป็นฝายเป็นขั้นๆดักเอาไว้
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ในพื้นที่นี้เข้าใจว่า เร่งที่สุดก็คือเรื่องนี้
ครับ
นะฮะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการที่จะต้องย้ายชาวบ้านออก